ลุย ไปไหนอะ ทางล่างนี่เหรอ
อืม
อ้าวลืมไม่มีไฟฉายติดหมวก มืด มาแล้วครับ อยู่ไหนแล้วนะ
ทำอะไรวะ เคลียร์พื้นที่อ่ะ
เคลียร์พื้นที่ ไหนอะซอมบี้โอ้อยู่นู่น
ไม่กล้ายิงมั่วไอ้เหี้ย
วิ่งมาหาแล้ว โอเค
สมุดหลายเล่มเลยไม่กล้ายิง
เก็บหนังสือก่อน อุ้ย อะไร อะไรพัง หนังสือเยอะมาก ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว เสียงร้องมาแล้ว ยังไม่ตาย
ไหนวะ
ไหนวะ ข้างหลังบอย ตาย
ไหนวะ
ตายแล้วตายแล้ว ยิงไปเมื่อกี้ สงสัยต้องมาทำรอบหน้าซ้ำแล้วมั้งเนี่ยหนังสือเยอะจริง ถ้ามันมีนะ หมดแล้วเนาะ ทางนี้มั้ง
ทางนู้นทางนู้น
มีตู้ขายของซื้อได้
ซื้อได้เงินมีไหม
อ้าว ไม่ได้เอาตังค์มาเหรอ
เอามาแต่เหลือเจ็ดสิบเจ็ดแล้วกูใช้จนหมด
อ้าว อ๋อ มีในในกล่อง ไม่ได้เอามา โอเค เรียบร้อย หรือห้องนี้ก่อน ไม่มีอะไร
ข้างบน
มีสวิตช์ อ๋อ เปิดใหม่ห้อง ได้ยินเหมือน เหมือน นกเลย นั่นไง นก นกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ใน ห้องนี้ เนี่ย มีแต่แขนโผล่มาเนี่ย แต่ต้องเข้าทางนี้หรือเปล่า อ้าว ทำไม อ้าว แล้วจะไปตียังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ตายไหม ยังไม่ตาย นี่ ตัวนี้ตัวหนึ่ง อืม <laughs> เหลืออีกจุดหนึ่งจะหมดละ
ชิบหาย
เคลียร์แล้วนี่หว่า
หนังสือบานเลย
อืม เดี๋ยวถ้ารอบหน้ามาคงเหลือแต่กระดาษแล้วมั้ง วิ่งดูข้างนอกก่อนเผื่อจะมีอะไรให้เก็บอีก
เควสปูทางนู้น
เก็บรังนกก่อน เจอยาตรงนี้ ได้พลาสติก
กระตุย
สี่ร้อยห้าสิบสี่เมตรทางไหนวะทางนู้น นู่นทางนู้น ไปลุย เอ่อค้นหาพัสดุ เนี่ยต้นข้าวโพดเขียวๆอ้าวเหลืออีกตัวเหรอ
เหลือเยอะ
นู่นน่าจะเป็นเวฟมั้ง ตายไหมตาย
มีหมาอีกตัวเอาป่ะ
ไหนอะ รอมา
หมา
เรียบร้อยโอเค ไปแล่แป๊บหนึ่ง
มันเหมือนเดิม ไล่เก็บข้าวโพด มันจะได้เอาไปต้ม
อือฮึ เรียบร้อย เราต้องไปทางไหนนะทางลงนา
เนี่ยอยู่เนี่ย
นี่ทางนี้
นี่หาพัสดุ
เออค้นหาพัสดุมันไม่ขึ้นจุดแดงเนาะซอมบี้ ใช่ไหม
ขึ้น
ของกูไม่
มันขึ้น
เหรอ
แต่ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่
ของกู อ๋อเป็นซอมบี้ของมันอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ เมื่อกี้เราไม่ได้เคลียร์ไง
อ๋อ
ก็เมื่อกี้ไอ้เซตเมื่อกี้ขึ้น ไอ้ที่เดินมาจากข้างนอกอ่ะ
ของกูไม่ขึ้นเลย
อ้าวเหรอ
อืม
แต่ขึ้นพัสดุอยู่ใช่ไหม
เออขึ้นพัสดุอยู่ใช่ แต่ไม่ขึ้นจุดแดง ข้างบนอ่ะ ข้างล่างไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มี อ้าวร่วงลงมาเลย
ใช่ กูได้ยินเสียงอยู่ ยังขึ้นอีกเหรอวะ อ๋อ อยู่นู่น
เดิน
ของกูอยู่นี่ มึงเจอยัง เอาซะหน่อย ไม่แตกไอ้เหี้ย
ไม่ตาย ได้ละเรียบร้อย รื้อของก่อน รื้อของ โอ้ได้บล็อกเปล่ามาสิบแปดอัน ไปกลับเนเธอร์
ใช้หมูอยู่นี่
อยู่ไหน ไหนวะ
ไอสัตว์โดนด้วย
ตาย
มี มีอีกตัวหนึ่ง
เอาไปไหนล่ะ เรียบร้อย
แลด้วย
แลกก่อนสักครู่
Airdrop ไกลเหรอวะ
ไก่
เอายังไงจะไปเอาที่หลังหรือว่าจะไปเอาไปเอาเลย
ไปเอาทีหลังดีกว่า มันอยู่คนละที่เลยมั้ง เดี๋ยวนะตั้งพิกับ
อืม
trader ห้าร้อยกว่าเมตร เอาเลย ไหนขึ้นตรงนี้เนาะ เอาล่วง เอ้า โดดยังไงให้ล่วง
ต่อบล็อกก็ดิทั้งนั้น
อุ้ย ลืมใส่กระสุนเลยนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย อุ้ย ขอยิงหัวแล้วกัน ตุ้ม ตาย ไปห้องนู้นก่อน ห้องนี้ห้องน้ำไม่มีอะไร ตายไหม
เหนื่อยตัว
น่าอยู่ข้างนอก น่าอยู่ข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวคงขึ้นมา เก็บของไปก่อน หมดละเนาะ นั่นไง
หมดยัง
ตรงข้างบนน่าจะหมดแล้ว ข้างหลังบอย ตายไหม ตาย
เหี้ยน่าจะหมดแล้วกูโดนตบปั๊บ
<laughs> เก็บของเก็บของ หมดแล้วใช่ไหมได้ลง ลงแล้วเหรอ
กูอยู่ข้างบน
อ้าว นึกว่าลงมาแล้ว
กูกระโดดมั่วๆสักขึ้นมาได้
อ้าว โดดตรงไหนวะ เออ อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ โดดตรงห้องน้ำ ไม่มีเลยใช่ไหม
กำลังสำรวจอยู่ มีไหม
ทางลงไม่มีอะไร หมดแล้วนี่ข้างบนไม่มีแล้ว อ้าวลงมาทางนี้อ่ะไปลงข้างล่าง ไปไหนก่อนในบ้านก่อนแล้วกัน เยียบเลยบอย ไหนวะ อุ้ย มีอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นทางออก เดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดสวิตช์ อะไรอะกล่อง ซอมบี้มาจ้า ตายทีเดียว เดี๋ยวพื้นที่ยังไม่เสร็จ จุดอยู่ข้างล่าง
สองจุด
เนี่ยทางลงใต้ดินอยู่เนี่ย อุ้ย อื้อหือ อึด อึดจริงๆตบไปทีนึง เออเออเออ อือหือเต็มเลย อ้าว เคลียร์แล้ว ซื้อของก่อน เอหมด อ่ะ กลับ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย อ๋อทางนี้ แล้วก็ ออกตรงลงรถ นี่มาทางนี้ มีอะไรไหมเข้าไปดูสิ ไม่มีอะไร มียาอยู่หน่อยนึง ต่อไปก็ สามร้อยแปดสิบเมตร ทางไหนวะ นู่นอยู่ตรงนู่น